สวัสดีครับวันนี้นะครับช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็คือมาแบ่งปันนะครับ เกี่ยวกับการแขวนพระเครื่องนะครับก็ได้ รับข้อมูลนะครับมานะครับว่าเราจะแขวนพระยังไงนะครับซึ่งก็เป็นคำถามที่ ใครหลายๆคนนะครับ เอฟ ซี เคยถามใน วิดีโอต่างๆนะครับผมก็เลยมา แบ่งปันนะครับ เทคนิคหรือว่าความรู้หรือว่าแนวทางนะครับแล้วก็หลักในการแขวนพระเราจะแขวนยังไงนะครับอันนี้เป็น ความคิดส่วนบุคคลนะครับก็หมายถึงว่าจากที่ได้ศึกษามานะครับดู ตำรับตำรามาแล้วก็ดูจาก ข้อมูลต่างๆนะครับครูบาอาจารย์ต่างๆที่ท่านแนะนำนะแล้วก็ มาแขวนนะครับผม โดยหลักๆนะครับพระนะครับที่เรานำมาแขวนนะครับก็จะเป็น พระพุทธนะครับพระพุทธแล้วก็ พระสงฆ์นะครับเทพเทวดา เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับผม ซึ่งพระพุทธก็เป็น รูปนะครับเป็นพระพุทธต่างๆนะครับเป็นรูปพระพุทธรูปต่างๆปางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระกิ่งนะครับพระกิ่งนะครับ พระ ปางต่างๆนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าพระพุทธนะครับแล้วพระสงฆ์นะครับพระสงฆ์ก็คือรูปหล่อครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับผม ที่ได้นำเอานะครับรูปท่านมาบรรจุไว้ในเหรียญนะครับเป็นรูปหล่อไม่ว่าจะเป็นพระผงเหรียญนะครับรูปหล่อลอยองค์นะครับ อันนี้ก็เป็น พระสงฆ์นะครับ แล้วพระธรรมล่ะอยู่ไหนพระธรรมก็คืออักขระในการที่นำมาบรรจุไว้ในวัตถุมงคลนะครับในเครื่องรางของขลังนะครับว่าจะเป็นเหรียญวัตถุมงคลต่างๆนะครับอันนั้นเรียกว่าพระธรรมนะครับผม อ่าแล้วพระพุทธล่ะพระพุทธก็จะเป็นคล้ายๆว่าพระสมเด็จอย่างนี้นะครับพระสมเด็จนี้ก็เป็นพระพุทธเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปนะครับ ปางส่วนมากก็จะเป็นปางนั่งสมาธินะครับผมปางสมาธินะครับพระสมเด็จก็เป็นพระพุทธนะครับ อ่าแล้วเทพล่ะเทพก็จะเป็น อ่า ต่างๆเทพต่างๆนะครับว่าจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมหรือกึ่งเทพกึ่งสัตว์นะครับก็จะเป็น พญานาคนะครับพญาครุฑนะครับผม แล้วก็แล้วก็จะมีนักบวชนะครับฤาษีชีไพรต่างๆนะครับ เป็นลำดับชั้นลงไปแล้วก็จะมีเครื่องรางของขลังนะครับผม เครื่องรางของขลังก็จะเป็นเบี้ยแก้เอ่ยนะครับตะกรุดนะครับ มีดหมอ เขี้ยวเล็บเขี้ยวเสือเขี้ยวหมีนะครับเขี้ยวหมูตันนะครับเอานำมาแกะ เป็นรูปต่างๆอันนั้นก็เป็นเครื่องรางของขลัง หรือนำมาเป็นปลัดขิกนะครับ ก็จะเป็น เครื่องรางของขลังอีกระดับหนึ่งนะครับจริงๆแล้วนะครับ ตามที่ผมเข้าใจทีแรกนะครับ เข้าใจว่านะครับในการแขวนพระนะครับถ้าเราแขวนสามองค์นะครับสามองค์นี้นะครับ องค์ที่เป็นประธานนะครับ ก็คืออยู่ตรงกลางนะครับอันนั้นก็ใช่นะครับหมายถึงว่าเป็นประธานเพราะว่าเกิดความสมดุลนะครับ แต่ว่านะครับการที่จะแขวน เราต้องเรียงลำดับชั้นลงมานะครับก็เหมือนเรา ตั้งหิ้งพระนะครับข้างบนก็จะเป็นพระพุทธนะครับพระธรรมพระสงฆ์เทพเทวดานักบวชเครื่องรางของขลังลงไปแต่ละชั้นนะครับ ทีแรกผมเข้าใจว่านะครับแขนตรงกลางนี้แสดงว่าเป็นประธานจะอยู่บนสุดนะครับอยู่ข้างบนสุดแต่ไม่ใช่นะครับ ผมได้เพิ่งได้รู้ว่าในการแขวนนะครับแขวนวัตถุมงคลแขวนเหรียญสมมติว่า แขวนสามสามองค์นะครับ ข้างบนก็คือ ลำดับที่อยู่บนสุดนะครับอยู่บนสุดก็คือเหมือนว่านะครับผมเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ อืมวันนี้มีไก่นะครับไก่อยู่ข้างหลังไก่ตื่น ก็เลยกระตากนิดนึงนะครับ อันนี้วันนี้ อ่า ก็เลยสมมุติว่านะครับ แต่พวงนี้นะครับผมก็แขวนเป็นเฉพาะเทพนะครับ เทพแล้วก็ พญาครุฑนะครับแล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็คือบนสุดก็คือ พญาครุฑนะครับผมแล้วข้างล่างชั้นลงมาก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าแขวนให้ตามถูกหลักจริงๆนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับต้องอยู่สูงนะครับผมว่านะต้องอยู่สูงกว่า พญาครุฑนะครับเพราะว่าท่านเป็นเทพนะครับแต่องค์พญาครุฑท่านเป็นเทพกึ่งสัตว์นะครับซึ่งตามลำดับชั้นนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ น่าจะสูงกว่าเวลาเราแขวนนะครับหมายถึงว่า ในลำดับที่สูงกว่านะครับก็น่าจะแขวนอยู่ข้างบนนะครับแต่ว่านะครับ ตอนผมจัดพวงทีแรกนะครับคือท้าวเวสสุวรรณเป็นรูปลอยองค์ ก็คือน้ำหนักนะครับน้ำหนักจะหนักกว่า พญาครุฑนะครับ น้ำหนักจะหนักกว่าพญาครุฑผมก็เลยเอาไว้ตรงกลางนะครับเป็นประธานจริงๆไม่ใช่นะครับตามหลักก็คือท้าวเวสสุวรรณต้องอยู่ข้างบน นะครับ แล้วก็พญาครุฑอยู่ข้างล่างแต่ว่าติดตรงที่ว่าผมแขวนพญาครุฑนะครับสอง สองตนแล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งองค์นะครับมันก็เลย เกิดความสมดุลนะครับก็เลยนำมาแขวนเป็นแบบนี้นะครับก็เลยนำมาเป็นแขวนเป็น ที่เคยแขวนนี้นะครับ แล้วนะครับ แล้วเหรียญล่ะนะครับ เหรียญนะครับในการดูเหรียญต่างๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเราแขวนสามองค์นะครับสามเหรียญเราต้องดูว่าเหรียญข้างหลังนะครับมี พระพุทธหรือเปล่านะครับข้างหลังมียันอะไรนะครับเป็นรูปเทพหรือเปล่านะครับ ถ้าเห็นว่านะครับข้างหลังเป็นรูปพระพุทธนะครับ ข้างหน้าเป็นรูปพระสงฆ์นะครับเราก็แขวนด้านหน้าออกนะครับแต่ว่าเวลาที่เราจะแขวนนะครับให้เราเอา เหรียญที่มีอยู่ข้างหลังเป็นพระพุทธนะครับเช่นยกตัวอย่างนะครับหลวงปู่สวนยาท่านสวนข้างหลังก็จะเป็น พระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับเราก็ต้อง เอาเหรียญหลวงปู่สวนไว้ข้างบนนะครับบนข้างบน แล้วก็เอาเหรียญ หลวงปู่ที่มีเฉพาะยันนะครับไว้ข้างล่างนะครับเป็นการแขวนในลำดับชั้นนะครับผมก็ยกตัวอย่างนะครับแต่ว่าเหรียญที่ผม แขวนสามเหรียญนี้นะครับก็จะมีหลวงปู่ทวีนะครับ วัดพระธาตุนางพญาผาสุกแล้วก็ หลวงปู่ หลวงปู่ศูนย์นะครับหลวงปู่ศูนย์อยู่จังหวัดสกลนะครับหลวงปู่ศูนย์นะครับผม แล้วก็จะมีหลวงปู่ เฮงนะครับหลวงปู่เฮงอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งด้านหลังนะครับก็จะมีเฉพาะยันต่างๆนะครับผม ข้างหลังนะครับ ไม่มีพระพุทธผมก็เลยแขวนแบบว่า เอาองค์ไหนขึ้นก็ได้แล้วแต่น้ำหนักแล้วก็ ความเหมาะสมก็เลยนำเหรียญของหลวงปู่ศูนย์นะครับวัดป่าอิสระธรรมไว้ตรงกลางแล้วก็เหรียญหลวงปู่ทวีหรือหลวงปู่เฮียวแล้วก็หลวงปู่เฮงไว้ ข้างบนสุดนะครับเพราะว่า เหรียญหลวงปู่ศูนย์จะมีน้ำหนักนะครับเวลาเราแขวนนะครับก็จะทำให้เกิดความสมดุลเกิดความสวยงามนะครับก็นี้ก็เป็นเทคนิคในการ แขวนนะครับเหรียญหรือว่าวัตถุมงคลต่างๆนะครับแต่ว่าแต่ว่าเราก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะครับบางที รูปพระสงฆ์นะครับ มีน้ำหนักเยอะนะครับน้ำหนักเยอะเพราะเป็นรูปหล่อเราจะแขวนข้างบนนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็ต้องหา วัตถุมงคลหรือวัตถุเครื่องรางของขลังนะครับหรือเป็นรูปหล่อไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดน้ำหนักเกิดความสมดุลนะครับเวลาเราแขวนมันก็จะไม่ทำให้เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับผม แล้วถ้าเราแขวน พระล่ะแขวนพระแขวน รูปพระพุทธนะครับแล้วก็เทพเทวดานะครับแล้วก็เครื่องรางของขลังต่างๆเราจะแขวนยังไงนะครับก็หลักการเลยครับคือเอาตามลำดับชั้นนะครับข้างบนสุดข้างบนสุดก็คือ อ่าเป็นพระพุทธนะครับ แล้วต่ำลงมาก็เป็นพระพระธรรมพระสงฆ์นะครับแล้วก็เป็นเทพนะครับเทวเทพเทวดาและฤาษีจริงๆแล้วนะครับระหว่างพระฤาษีกับเทพอย่างไหนจะสูงกว่ากันนะครับ แต่จริงๆนะครับพระฤาษีนะครับท่าน บูชาเทพนะครับบูชาเทพเราก็ ควรให้เทพสูงกว่านะครับสูงกว่า นักบวชฤาษีนะครับชีไพรนะครับที่ท่านได้ ฝึกจิตฝึกวิปัสสนานะฤาษีต่างๆนะครับก็ให้ความเคารพเทพนะครับเราก็ต้องเอาตามระดับชั้นนะครับแต่ล่างสุดนะครับเราก็จะเอาเป็นเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้หรือว่าเขี้ยวเสือนะครับ เครื่องรางของขลังต่างๆไว้ตรงกลางก็ได้ครับตามสุดลงลงมานะครับส่วนเรื่องของปลัดขิกนะครับแนะนำให้แขวนตรงเอวหรือเหน็บตรง กระเป๋านะครับแยกต่างหากเพราะว่าปลัดขิกกับเครื่องรางนี้จะ เป็นคนละแบบนะครับปลัดขิกส่วนมากท่านสร้างมาเพื่อใช้ในการ แขวนตรงเอวนะครับแขวนเอวสามารถที่จะแขวนได้ตลอดเวลานะครับข้าม หมายถึงว่าลอดสะพานลอดราวผ้านะครับไปในที่โคจรที่ต่ำนะครับปลัดขิกนี้ก็สามารถแขวนได้นะครับหรือว่าจะ เวลาร่วมหลับนอนนะครับปลัดขิกนี้ก็ เราไม่จำเป็นต้องถอดออกนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่มีสภาพคงทนไม่มีวันเสื่อมคลายก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์นะครับบางทีครูบาอาจารย์ท่านก็ห้ามตามหลักวิชาของท่านนะครับเวลาเรารับปลัดขิกมา เราก็ต้องสอบถามอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อนะครับว่ามีข้อห้ามอะไรบ้างนะครับถ้าท่านแนะนำว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ปฏิบัติตามนะครับตาม ครูบาอาจารย์ที่ท่านสร้างนะครับวันนี้ก็มาแนะนำในการแขวนพระนะครับแล้วบางคนถามว่าแขวนเดียวนะครับ แขวนคู่ แขวนสามองค์แขวนสี่องค์สององค์ได้ไหม ตอบว่าได้ครับ การแขวนพระก็คือ การแขวนแล้วก็ให้เกิดความสมดุลทำไมเขาถึงนิยมแขวนเดี่ยวคือหนึ่งองค์บ้างสามองค์บ้างเจ็ดองค์บ้างเก้าองค์บ้างก็คือเวลาเราแขวนนะครับถ้าเราแขวนคู่นะครับ สี่ สี่ สี่องค์สี่รูปสี่เหรียญเวลาเราแขวนนะครับมันก็จะไม่เกิดความสมดุลนะครับก็จะเกิดการเอียงซ้ายเอียงขวานะครับก็เลย ไม่สวยงามนะครับถ้าเราออกมาข้างนอกเนาะแต่ข้างในก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้ถ้าเราแขวนสามองค์นะครับมันก็จะเกิดความสมดุลระหว่างซ้ายกับขวาน้ำหนักจะเท่ากันแล้วก็จะมีตัวถ่วงน้ำหนักอยู่ตรงกลางเวลาเราแขวนหรือว่าเราออกมาข้างนอกก็จะเกิดความสวยงามนะครับจริงๆจริงๆแล้วนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับขึ้นอยู่กับความชอบนะครับของส่วนตัวนะครับของใครของมันนะครับผมวันนี้ก็มาแนะนำเทคนิคในการ แขวนนะครับวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับส่วนเป็นพวกเขี้ยวเสือก็ไว้ตรงกลางก็ได้หรือว่าเราอาจจะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับแขวนเฉพาะเครื่องรางก็ได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับที่ถูกต้องนะครับผมตาม ในความ คิดของผมแล้วก็ ที่ผมเข้าใจก็เป็นประมาณนี้หรือว่าอาจจะมีท่านใด มีความคิดเห็นแตกต่างกันก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็มาแบ่งปันนะครับ ในการที่จะแขวนพระในการที่จะแขวนวัตถุมงคลนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อด้วยนะครับเผื่อจะได้มีโอกาสในการนำคลิปดีๆข้อมูลดีๆมาแชร์มาเล่าให้ท่านได้รับชมรับฟังคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ